ตายแล้วปล่อยปล่อยสองบ่ได้อีดีตัวนี้
หวานด้วย
โอ้หนูไม่มีที่เล่นเลยลูกล่ะ หนูไม่มีที่เล่นเลยลูก
มือเดียวค่ะ
หักมือแย้วค่ะ
จับเมีย
หักแล้วค่ะ
ว้าวดีใจกอดกันเลยออกได้แล้ว เก่งมากออกได้อยู่
จะ
อ่าเออรักกันรักกันมากเออหอมอ่ะพี่จะหอมไง โอ้เดี๋ยวก็ต้องตุกตุกแต่ก็ต้องตุกตุก มูเจ้าเบิ้งได้มือใดข่อยใส่สุดนี่นี่เบิ้ง
เนี่ย
อืมตัวป่วนประจำบ้านคนนี้
ไม่เรียบ ไม่เรียบร้อยแตน
ดูหางเขาดิ
เอ๊ะนะแตนบอกว่าถ้าใส่ชุดเนี้ยโอ้โห
อ่าดูหางเขานะดูหางเขานะเขามีหางนะ นั่นเฮ้ยอะไรนะลูก เป็นไรคะ
เจ็บ
โอ้เจ็บเป่าให้หน่อยพี่น้องเพชรน้องเพชรเป่าให้ยายหน่อยโอ้เป่าให้เพชรหน่อยพลอยหน่อย
มายายปล่อยให้
เอาเข้าไปอีกแล้วเข้าไปอีกแล้ว เข้าไปอีกแล้ว โอ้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 ได้ไหมได้ไหมออกได้ไหมโอ้
เอาเด็กกิน
โอ้ได้ไหมได้ไหม
บายบายก่อนเดี๋ยวบายบายนะ
เออนั่นแหละเอา เออเขาแข็งแรงแค่ไหนดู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 เพชรเออดูเพชรเออดูเพชรดูเพชรโอ้ยแข็งแรงมากโอ้ยโอ้ยอึดอึดเอ้ย
อย่ามันอยู่ให้กันนะไอ้ยันนี่
เก่งมากน้องเพชรเก่งมากเอาพี่พลอยไหวไหมพี่พลอยไหวไหมอ่ะพี่พลอยสู้ไหมฮึด
เดี๋ยวใจเย็นลูกใจ โอ้ย
ฮึด
โอ้ยไม่บีว่าต้องทูอีกแล้วอยู่
ฮึด โอ้โห
เออเอาอีกเอาอีก
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมวนอยู่กับผู้ภาคนี่พี่น้องอ้าวอ้าวอ้าวเอาไปอีกแล้วไปอีกแล้วอ้าว อีกแล้วสองน้อย
หัวแล้วลูก
อ้าว
เดี๋ยวค่อยๆไปทีละคนลูกทีละคน
เออพลอยจ๋า เอาค่อยๆเอาโอ้ยโอ้ยป้าดแข็งแรง
ทีละคนทีละคนทีละคนนะ
ป้ามันบ่ไปเปิดแอร์ยี่สิบสติคันรุ่นนี่
ทีละคนนะคะ เอา
เปิดแอร์อีกก่อนเด้อพี่น้องเฮียเขาสิแตก
เอาเอา
อืมอืม
หมุนหัวหมุนหางแล้ววันนี้เจ้า ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป
ลดยี่สิบเลย
ค่อยๆไปเอา เอา
อืม
พี่พลอยพี่พลอยต้องออกไปทางฝั่งโน้นเออพี่พลอยฝั่งโน้นเออเขาเอาหัวไปเจ้าของละ
เห็นไหมเห็นไหม สวัสดีค่ะพี่น้องลืมสวัสดีตอนนี้ไหม วันนี้วันไอ้วันนี้วันอย่าง พฤหัสตน
มื่อนี้วันพฤหัส
จะลงตลาดบ่
บอก
เต้ มื้อนี้ตลาดนัดเด้อจ้ามื้อนี้วันพฤหัสแต่ว่า อันมาเอาบุญค่ะมาเอาบุญพเวทสวนยาแตนนี่เด้มื้อเช้านี่ยาแตนโทรมาไกลมัด
จ้าใจเย็น
อาจจะมานะหรือว่าถ้าชวนมัดได้ก็อาจจะมาย่าเพราะว่าเฮ็ดน้ำยาไว้ถ่ายอยู่ นะคะ
เปียหน่อย
ฮะแปะหน่อยอ่ะแปะหน่อย <laughs> แปะลุย
แปะยาย เก่งมาก
เอาแปะเพชรด้วยเอาแปะเพชรด้วยแปะเพชรด้วยยายแปะเพชรด้วย
มาเร็วลูกอุ้ย
เอาเพชรมือมาเพชรเอามือ แปะแปะเอาหัวลงลูกเอาหัวลง
เอาหัวลงสิลูก
อ่าอ่าอ่าอึดอึดอึดเอออ่าอ่าหงายเหมือนเดิม
นอนนอนเหมือนเดิมเออเหมือนเดิมลูกเหมือนเดิม
อึดอึดเออมีหมองให้เล่นแล้ว ฮึด
หนูจะหนูจะไปเรียนไอ้นั่นเหรอ
อึด ฮึด ฮึด เมื่อวานนี่เห็นเขาอัน อันอันอันเทควันโดไหมอยู่ในอยู่อยู่เซ็นทรัลไหม บ่ยอมหนีเลยยืนเมืองน้องเพชรน่ะอืม
มันสิมักแบบนั้น
สิมากจังสันเพิ่นเลยว่าสี่ปีเจอกันนะหนูเพิ่นว่า ผู้ฝึกคนนี้หัน
อีอี
คุณยาย
ใจเย็นลูกใจเย็น น้องไม่เอาลูกอย่าเอาหัวลงอย่างนี้ไม่ได้ค่ะ
โอ้ยขาดากบ่ล่ะอื้ออื้อดากออกได้บ่อื้อโอ้โห
น้องเอาหัวลงไม่ได้นะคะลงได้แต่ตัว รู้ไหมคะ ถ้าถ้าน้องเอาหัวลงเนี่ยมันจะติดเลยรู้ไหมคะอืมนั่นแหละ
โอ้ <laughs> หัวต่ำ
ตำยังละบะ
ทางนี้ไม่ได้ลูกต้องออกฝั่งนั้นอย่างเดียวอ่ะออกฝั่งโน้นนะ
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
จ้า
พ่อจ๋าพ่อจ๋าพ่อจ๋า
ออกฝั่งโน้นเลย
เอาค่ะ
สวัสดีค่ะยาก้อย
ไป
อืมยาก้อยเขาว่า
ไป
ยาก้อยเออสวัสดีค่ะสวัสดีแม่ยายสีนวล พูดก่อนลูกยายลุย แล้วเรียกยายลุยสิ ยายลุย อ่ะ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 เรียกยายลุยก่อนสิ
ไอ้ฉันนี่
เอาทางนี้เหรอคะ
เดี๋ยวกลับไปทางนี้
อ่ะอ่ะเอาเรียกยายลุยสิ